สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วครับผมยาฮู โอเคครับ อ่ะ อันนี้ฟังก่อนเลยนะ เปิดคลิปมาต้องจัดโปรโมชั่นก่อน ใครที่อยากเติมเกมถูกกว่า rate ข้างบนนะ โอเค ผมขออย่างงี้ คลิปนี้ขอ 1,000 ไลค์นะ แล้วก็ถ้าเกิดสิ้นก่อนสิ้นปีนะ จบด้วย 9,000 Subscriber ขึ้นไปนะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 มกราคมครับ 3 วัน เดี๋ยวร้าน Gor Or For จะลดให้เป็นเหลือ 960 480 แล้วก็ 290 นะครับ สิ่งที่คุณทำคือคุณแคปหน้านี้ นี่เดี๋ยวผมขึ้น rate ให้ คุณแคปหน้านี้เลยนะ แล้วก็คุณก็แคปมาว่าคุณ Subscribe แล้วนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นว่าแบบคุณแคปประมาณไหนนะ แล้วก็จะได้เลย คุณแปะมาถึงแปะเลย แล้วเดี๋ยวจะลดราคาเป็น 290 480 แล้วก็ 960 นะครับ โอเค ไปขอ 1,000 ไลค์นะ แล้วก็ 9,000 Subscriber ก่อนสิ้นปีนะครับ อ่ะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเค วันนี้ครับเปิดเกมที่เรารักมาพบกับ Christmas in Dream Level ครับผม ไม่รู้อ่านถูกไหม เดี๋ยวขอไปอ่านอีกทีนึง เริ่มต้น 5 คูปองจบก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะรู้ตอนก็จบคลิปนี้รู้กันแน่นอนนะครับ โอเค ไป อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ ID หลักหรือเปล่านะ ถ้า ID กติกา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดรังผึ้งครับทุกคน จบไปรังผึ้งนะครับ เลือกรางวัล 3 อัน อ๋อ นี่ไม่ใช่ ID หลัก เดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บเดียว อ่ะ ตัดเข้ามาในหน้ากิจกรรมครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ อันดับแรกคือมันคือรังผึ้งแหละทุกคน ชิวๆเลย แล้วก็เลือก รางวัล 3 อันครับผม ID หลักผมก็ตามนี้ไปนะทุกคน ลูกแก้ว ลูกแก้ว และลูกแก้วนะครับ เพราะว่านาคอสกับบัตเตอร์ไฟก็เต็มไปเรียบร้อยแล้ว มันไม่มีคำมีขั้นสูงคำมีขั้นสูงคำมีขั้นสูงให้เลือกด้วยนะ <laughs> โอเค ก็มันมีทั้งหมดกี่ช่องไม่รู้นะ3บวก4บวก5เป็น 12 นะครับ 12 2 อันก็คือ 30 ช่องนะ 24 24 แล้วตรงกลางอีก 6 นะครับ โอเค 30 ช่องไม่รู้จะโดนเท่าไหร่แหละ เริ่มต้นด้วย 8,182 คูปองฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยไป เริ่มเปิดทีละ 5 ช่องตึงๆ ครับผม ผมแหวกกลางก่อนเลย อันนี้ไม่เอา นี้ไม่เอา ขอแหวกกลาง ไปเลาะริมกลางครับ เลาะริมกลางเลยนะ ไปไม่ต้องแสดงอีก รับพลัง โอ้โห แตกพ่ายฮะ แตกพ่ายตั้งแต่แรกได้เลยก็ตลกไปนะ โอเค ไป ผมวันนี้ผมเลาะกลางครับ เลาะกลางไป โอ้โห ลูกแก้ว10 ลูก ตอนนี้จริงหยุดแล้วกำไรแล้วนะ ตอนนี้ จะหยุดเพื่ออะไรล่ะ ไป ไปเลาะครับ นี่แน่ลาวิวแตกนี่ ID หน้าม้ากาลีน่า ID หน้าม้า โอเค แล้วก็ข้างล่างนะครับ มีการแบบเปิดกี่ช่องไม่รู้นะ เดี๋ยวกอไปตอนต้นคลิปสัก 11 ช่องอะไรเงี้ย จะได้รับอะไรมั่ง เอฟเฟกวิ่งฮะ เอฟเฟกวิ่งกับสังหารนะ โอ้ บวกกันเลยนะ ไม่ใช่เลือกนะครับ บวกกันเลย เดี๋ยวไปรีวิวนะครับ แล้วก็จะเป็น skin ของตัวเออร์รอลนะครับ กับตัววิปนะ เลือก 1 นะครับ แล้วมีอะไรอีก อีโมจินะครับ อันนี้น่าจะเป็นรูปโปรไฟล์บวกอีโมจินะ โอเค เดี๋ยวก็จะไปรีวิวกันนะครับ ผมเข้าใจว่ามันจะต้องได้กรอบด้วยนะ อ่ะ ไปอีก 5 ครับ จัดไปอย่าให้เสียครับผม Let's go นี่มันเริ่มแพงแล้วนะ500 กว่าแล้วเด้อ โอ้โห โอเคครับ จัดไปอีก 5 ครับ อย่าไปหยอง นี่ผมไม่เลาะริมเลยนะ ไป โอ้โห ถึงตรงนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเหมานะครับ โอเค สมมุติถ้าเหมานะ บวกอีก1,000แปลว่าเหมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,100 กว่าๆเดี๋ยวผมไปบวกให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวขึ้นแพ็คร้านแบบเหมาให้ด้วย แต่ว่ากอฟอจะไม่เหมาสิ มันต้องเปิดไปทีละช่อง 199 โดนไปก่อน ยังครับ ยัง ลาวิวบอกยัง ฉันยังไม่ไป แกแต่งตัว ฉันเป็นกวางเรนเดียร์แกต้องมาขี่ฉันนะ ให้ช่วยไปแชร์ให้ช่วยไปแชร์นะ ไป โอ้โห มันมีแอนิเมชันอะไรไหม ไม่มีครับ ไป โอ้ โอ้ มีบนกับล่างทุกคน เต็มข้อไหมเนี่ย219ไป ได้ ตึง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 เหลือหนึ่งช่องผมก็ happy นะฮะ โอ้โห Merry Christmas นะจ๊ะลาวิลคริสต์มาสนะ โอเค ไป รับ skin ครับผม โอ้โห ขอ act หนึ่งทีฮะ แล้วก็ขึ้นแพ็คลานให้หนึ่งทีนะ ชอบยังไงนะ กดไลค์กด Subscribe กันนะ ที่นี่ที่แรกนะ ที่เร็วที่สุด และถ้ากิจกรรมอะไรมันซับซ้อนนะ มาฟังที่นี่ที่แรกนะ รู้เรื่องแน่นอนทุกคน ไป โอ้โหเหลืออีกหนึ่งอันกดไปเลยไหมล้อเล่นล้อเล่น249นะ คลิปนี้ผมหมดไปประมาณ 2,800 คูปองฮะ แต่ก่อนนะต้องพูดเบาๆนะทุกคนเดี๋ยวนี้คือแบบเริ่มมีรายได้ก็คือแอคแฟนได้โถไม่กล้าทำอะไรฉันหรอกโถโถไป แฟนมีอ่ะ <laughs> อย่างงี้ด้วยนะ โอเค ไปเราไปรับ skin กันครับอ๋อแล้วก็นี้รีวิวนี้ครับ โปรโมชั่นวันคริสต์มาสจริงๆผมเห็นตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วแต่เมื่อวานตื่นทำคลิปไม่ไหวจริงเพราะว่ามันลากยาวตั้งแต่6 โมงเช้านะต้องนอน ตอนคืนขอต้องนอนนะ ขอร้องนะฮะมันจะมี skin นี้วีล่ากับแกร็กในราคา2 skin 149 บาทมีเอฟเฟกต์ทั้ง2อันจัดไปอย่าไม่ให้เสียนะครับ โอเค แล้วก็ซื้อเยอะลดยับเลยนี้ก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะ โอเค แล้วก็นี่โอ้โหเนี่ยเตียวเซียนกับลิโป้อ่ะมันต้องมีเดี๋ยว ID ลองเดี๋ยวผมก็จะไปซื้อเหมือนกันนะครับ มันตกอันละ75ซึ่งมาถูกมากถ้าคุณซื้อตอนนี้นะ คุณแบบเป็นสายสะสมแบบผมจะไปเปิด Mystery Box ตรงตอนกลางปีเดือนเมษานะฮึมๆแน่นอนนะครับ โอเค ไปเราไปไล่รีวิวกันครับ เรามาดูหน้าโปรไฟล์นะครับ อันนี้ผม ใส่กรอบใส่รูปแล้วก็ใส่ skin เรียบร้อยนะ นี่อันนี้เป็นแบบรูปนะครับ ก็ทำให้ แบบมันเข้าธีมคริสต์มาสนะช่วงนี้ โอเค แล้วก็นี่เป็นโมเดล โอเค โอ้โหซานต้าซานต้าฮึมๆฮะผมว่าอันนี้ใส่เป็นโมเดลน่าจะเท่กว่านะครับ นี่ โอ้โห ปืนก็แบบว่ามีแสงนะอ่ะ ไปดูรีวิวส่วนอื่นกันต่อนะฮะ อันนี้อัดแบบลืมตอนแรกอะลืมอัดนะฮะ โอเคไป รับอย่างแรกเรารับ skin ครับผม
Christmas Gift Express.
นี่ฉันเป็นกวางเรนเดียร์
Safe.
ยาฮู โอ้โห Merry Christmas and a Happy New Year นี่ โอ้โห โอ้โห เป็นปืนแบบคริสต์มาส มันเป็นคู่แข่ง S Dreamer แล้วนะ โอ้โห ตอนนี้ผมว่ามันได้นะครับ มีกรอบโปรไฟล์นะ เดี๋ยวไปแต่งหน้าโปรไฟล์กัน ไปยังไงต่อ อันนี้เป็นอะไร รูปโปรไฟล์บวกกับอีโมจินะครับ โอ้โห ทุกคนสารภาพเลย ผมหาอีโมจิไม่เจอจริงว่ะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะช้าไปนะครับ หาไม่เจอจริง ๆ เลย โอเค อ่ะ อันนี้เจอเอฟเฟกต์ก่อนก็ดีฮะ เอฟเฟกต์สังหารคริสต์มาสนะโห แตกบล็อกคือมันแบบไม่ให้ผมเปิดใช้ไง มันก็เลยดูยากนะครับ แล้วมันมีเอฟเฟกต์อะไรกัน วิ่งคริสต์มาสนะครับ นี่ We wish you a Merry Christmas โอ้ สวยสวยนี่สวยใช้ได้ สังหารก็ดีครับผม แต่ว่ามันมี Dimension Breaker ค้ำคออยู่เด็น้อง โอเค อ่ะ ไปนี่เอฟเฟกต์จบแล้วนะครับ แต่อีโมจิหาไม่เจอจริงๆขออภัยไปรับของต่อครับ กดรับทั้งหมดไป จบๆนะฮะ โอเค ก็ตามนี้แหละทุกคน ไปที่กระเป๋านะ แล้วก็มี skin ตัว วิปหรือว่าเออร์รอนะ ตัวที่มันเป็น limited เขียวนะครับ แต่ผมรับอะไรไม่ได้นอกจากคัมภีร์ขั้นสูงนะ โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ลูกแก้วนี้ยังรับไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงไปเคลียร์ลูกแก้วก่อน ไป เราไปดูรีวิวตัว skin คร่าวๆของลาวิลนะครับลาวิลอยู่ไหนนะโอเค อยู่นี้ ไป
Watch this.
ลาวิลนะครับ รวมร่างต้นตอนนี้คือมีอยู่
And three.
10 skin นะครับ โอ้โห ไปเริ่มไปดูที่มีเอฟเฟกต์นะครับ Cosmos Astro Walker ครับนี่จักรวาลจักรวาลนะฮะเรียบร้อยครับผม ต่อไปเป็นระดับ Miracle นะขี่ยานอวกาศ นี่ Heavenly Striker นะโอ้โห บินไปบนสวรรค์นะแล้วก็ยิงกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะโอ้โหเอฟเฟกต์ก็สวยงามได้นี่อยู่ที่ประมาณ899คูปองนะเรามาวนมาขายอันนี้เป็นระดับ legend นะถ้าผมไม่ผิดนะครับนี่จริงๆด้วยต้องเป็นแฟนแท้แล้วแหละนั่นคือ Total Guard นะครับของลาวิวนะทองทองเชียวละไปต่อไปที่มีเอฟเฟกต์นะครับนี่น่าจะเป็นนี่ชุดว่ายน้ำครับยิงแบบเสียงเป็นแบบปืนฉีดน้ำแบบแป๊ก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 นะโอเคแล้วเสียงตัวกระสุนใหญ่มันจะเป็นเสียงน้ำไหลนะนี่นะโอ้โหจำได้ไงวะเนี่ยนี่แล้วต่อไปก็คือเป็น S Dreamer ครับ one two and three นะแต่ก่อนมันจะมีเสียงนะ one two three นะฮะแต่วันนี้แบบตอนนี้เขาตัดเสียงออกนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงนะโอ้โห S Dreamer ลาวิวของเรานะสวยงามจัดเต็มแน่นอนนี่แล้วก็นี้ skin พระเอกของเราฮะ ไปซานตาคลอสแตกครับผมยาฮู Merry Christmas ฮะโอ้โห ฮู้ จัดเต็มจริงไป นี่ผมสารภาพว่าผมยังไม่ได้ดูเอฟเฟกต์ที่ไหนนะ ผมอยากเห็นแบบ real ๆตรงนี้นะครับ โอเค ก่อนไปเดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าผมปรับสุดยังไม่สุดนะ โอเคไปเดี๋ยวปรับสุดแล้วไปเจอกันในเกมนะครับ มาเรามาดูกันในเกมกันเลยครับ ว่ามันจะตึงมันจะยังไงแค่ไหน โอ้โห มาถึงก็โมเดลซานตาคลอสเลยนะ แต่ดูที่จออะดูที่ในคอมที่ทุกคนเห็นเนี่ยสวยกว่าครับ ที่จอมือถือผมแบบสีมันแปลงๆไปนิดนึงนะ โอเค ไปเดี๋ยวขออัปเกรดนะครับ นี่โอ้โหโมเดลก็คือซานตาคลอสแต่ว่าเป็นหุ่นยนต์ 3,000 ให้เพื่อนเพื่อน 3,000 ฮัลโหล เท่านี้ก่อน 3,000 นะ โอ้ตายตายตาย ไปเดี๋ยวขอปิด AI อะไรตรงกลางก่อนอมตะ AI คีปเลนอะไรก่อนนะ โอเค นี่ดูท่า warp ครับ ยังไง โอ้ my god โอ้โห ทุบทุบทุบโอ้โห ค้อนหลุดน็อกไปฮะ แล้วก็ warp เนี่ยโอ้โห สวย ท่า warp คิดมาแล้วนะ นี่มีกระต่ายทิ่มตูดครับ ทุบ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  โอ้โห เรียบร้อย สวย very good อันนี้ให้ผ่านนะครับ ดูท่าหนึ่งนะฟืบโอ้โห เป็นแมวกุ้งกิ้งเหรอ โอ้สาวกแมวก็ไม่รอดอีกดิ โอ้โห นี่ดูยิงธรรมดาฮะ นี่แล้วยิงกระสุน passive ยิงเป็นไรอ่ะ อันนี้ยิงธรรมดานะ อ๋อ แล้วกดท่าหนึ่งจะเป็นแบบกระสุนแมวนะ อ๋อ โอเค กระสุนแมว กระสุนแมว ไหนยิง splash สิ อ๋อ แล้วกระสุนคนละสีนะ อุ้ย ดีดีโจมตีธรรมดาแบบดี โอ้ นี่ถ้าติด passive แล้วถ้ากระสุนมันจะ random สีเหรอ เมื่อกี้มันมีแบบสีฟ้าด้วยนะทุกคน เอ้ยมัน random สีว่ะ random สีเด้อ ไม่ธรรมดาเด้อ เมื่อกี้มันมีสีฟ้าด้วยอ่ะ โอเคอ่ะท่าสองนะครับ ท่าหนึ่งก็เป็นแมวกระนุงกระดิงแล้วก็กระสุนเปลี่ยนนะโอเค ถือว่าคิดมาแล้วนิดหน่อยนะท่าสองครับ โอ้อยู่ในวงอะไรอ่ะ แมว นี่เป็นเกราะแมวครับ ตัวอะไรไม่รู้นะ ตัวปิกาจูอ่ะ กวางเรนเดียร์ดินะ จะเป็นแมวได้ไงวะ แล้วเนี่ยไอ้ท่าหนึ่งเนี่ยแมวมาจากไหนวะเนี่ย ต้องเป็นกวางเรนเดียร์สิ โอเค ไปท่าสามครับ เชดเชดตึงตึงตึง jingle bell ครับผม jingle bell jingle bell jingle all the way โอ้โห โอ้ถ้า skin นี้น้องไออุ่นต้องชอบแน่นอนนะครับ ไป โอ้โห แล้วระเบิดเป็นรูปแบบ ปึ้ง เฮ้ย เพลงมันจนจบนะ ไม่ใช่แบบว่ายิงยิงแล้วหยุดแล้วหยุดนะ โอ้โห ได้เพลง jingle bell มา 3,000 3,000 คูปอง ดีแหละเขาอะไรดีเขาว่าดีแหละ ติงติงติงโอ้โห โอ้ ถูกต้องไป เต็มที่กับการรีวิวนะครับทุกคนวันนี้ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะอย่าลืมไปแคปข้างหน้านะครับแล้วมาเติมคูปองตอนวันที่1ถึง3มกรานะครับต้องทำเพราะว่าต้องทำปีนี้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวรายได้มันเกินนะครับแบบเดี๋ยวร้านระเบิดแล้วรายได้มันเกินต้องจดแวตแล้วมันสิ้นปีแล้วมันไม่ทันนะครับโอเคทุกคนหมดครบถ้วนกระบวนความนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกทีนึงนะครับโอเควันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายกวางเรนเดียร์ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายปูกูปูกูปูกู